เราจะใช้ไหมพรม4 ply นะคะ ใช้ควบ2เส้นเลยค่ะ ดึงจากด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราจะถักโซ่ก่อนค่ะ เข็มเราใช้ 7/0 นะคะ ถักโซ่ 18 หลักค่ะ 1 2 3 4 5 ถักให้ครบ 18 หลักนะคะ หลังจากที่ถักครบ 18 หลักแล้วก็ถักโซ่ 1 ค่ะ นับไป 2 หลักนะคะ หลักที่ 2 ถัก X ค่ะ จิ้มเข็มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา เกี่ยวลอดทั้ง2ห่วงแบบนี้ มือใหม่ให้มาร์กไว้ทุกครั้งนะคะ ในหลักที่ 1 หลักถัดไปถัก X เหมือนกันค่ะ จิ้มเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา เกี่ยวลอดทั้ง2ห่วง ถัดไปจิ้มเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา เกี่ยวลอดทั้ง2ห่วง อันนี้เรียกว่า X นะคะ เราถัก X ทั้งหมด 17 หลักก่อนค่ะ ถักครบ 17 หลักแล้ว หลักสุดท้ายเราจะถัก X ลงไป 3 ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ พอถักครบแล้ว หลักถัดไปถัก X 1 ครั้งต่อ 1 หลัก ถักไป 16 หลักค่ะ พอถักวนมาถึงหลักแรกแล้ว เราจะถัก X ลงไป 2 ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ ในหลักแรกนะคะ ปิดแถวนะคะ จิ้มเข็มลงไปในหลักที่เรามาร์กไว้ค่ะ เกี่ยวไหมออกมา ลอดผ่านห่วงแบบนี้นะคะ เอาตัวมาร์กออก ถักโซ่ 1 ค่ะ ขึ้นแถวใหม่ หลักแรกเราจะถัก V นะคะ ก็คือถัก X ลงไป 2 ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ จิ้มเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา เกี่ยวลอดทั้ง2ห่วงแบบนี้นะคะ หลักแรกให้มาร์กไปเลยนะคะ ถัก X อีก 1 ครั้งค่ะ ในหลักเดียวกัน อันนี้เรียกว่า V นะคะ หลักต่อไปก็จะถัก X หลักละ 1 ครั้ง ถักไปทั้งหมด 16 หลักค่ะ ถักครบ 16 หลักแล้ว หลักถัดไปเราจะถัก V ค่ะ ถัก X ลงไป2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ 1 2 แบบนี้นะคะ เรียกว่าถัก V ค่ะ นับกลับไป2หลักให้มาร์กไว้นะคะ ที่เป็น V แต่ว่าเป็นหลักแรกค่ะ มาร์กไว้นะคะ หลักถัดไปเราก็ถัก V ค่ะ 1 2 แล้วก็หลักต่อไปก็ถัก V อีก1หลักค่ะ เราก็ถัก V ครบทั้ง3หลักแล้วนะคะ ให้มาร์กไว้ด้วยค่ะ ต่อไปถัก X หลักละ1ครั้ง 16 หลักค่ะ พอถักครบ 16 หลักแล้ว หลักถัดไปถัก V ค่ะ ถัก V 3 หลักนะคะ พอถักครบแล้วถัก C เลื่อนห่วงค่ะ ลงไปในหลักที่เรามาร์กไว้ค่ะ ขึ้นแถวใหม่ถักโซ่1ค่ะ หลักแรกให้ถัก V หลักถัดไปถัก X ค่ะ ต่อไปถัก X ไป 16 หลักค่ะ พอถักครบ 16 หลักแล้ว หลักถัดไปถัก V ค่ะ หลักถัดไปถัก X ค่ะ หลักถัดไปถัก V ค่ะ ต่อไปถัก X นะคะ ถัก V ค่ะ หลักที่มาร์กไว้ถัก X นะคะ แล้วก็มาร์กไว้ค่ะ แล้วถัก X ไป 16 หลักค่ะ พอถักครบแล้ว ตรงนี้เราจะถัก V นะคะ ให้มาร์กไว้เลยนะคะ หลักถัดไปถัก X ค่ะ แล้วก็ถัก V หลักถัดไปถัก X อีก1หลักค่ะ ปิดแถวถัก C เลื่อนห่วงค่ะ ขึ้นแถวใหม่ถักโซ่1ค่ะ หลักแรกถัก X ค่ะ หลักที่2ถัก X ค่ะ หลักที่3ถัก V ค่ะ แล้วถัก X ไป16หลักค่ะ หลักจุดที่เรามาร์กไว้ถัก X ค่ะ ให้เรามาร์กไว้ทุกครั้งเลยนะคะ หลักถัดไปถัก X ค่ะ หลักถัดไปถัก V ค่ะ หลักถัดไป X หลักถัดไปถัก X ค่ะ แล้วก็หลักถัดไปถัก V นะคะ และอีก3หลักนะคะ ก็ถัก X 2หลัก แล้วก็ถัก V 1หลักลงไปในจุดที่มาร์กไว้ค่ะ หลักที่มาร์กไว้เป็น V นะคะ แล้วก็มาร์กไว้เลยค่ะ ต่อไปถัก X ไป16หลักค่ะ ถักมาถึงจุดที่เรามาร์กไว้ ถัก X ถัก X ไป2หลักนะคะ หลักถัดไปถัก V ค่ะ แล้วก็ถัก X อีก2หลักค่ะ หลักสุดท้ายถัก V ค่ะ ครบแล้วถักสี่เลื่อนห่วงลงไปในหลักแรก ขึ้นแถวใหม่ถักโซ่1ค่ะ หลักแรกถัก V ค่ะ แล้วก็ถัก X ไป3หลักค่ะ ต่อไปถัก X ไป16หลักค่ะ พอถึงจุดที่เรามาร์กไว้ถัก V ค่ะ ต่อไปถัก X ไป3หลักค่ะ หลักถัดไปถัก V ค่ะ ต่อไปถัก X 3หลักค่ะ หลักถัดไปถัก V ค่ะ แล้วก็ถัก X อีก3หลักค่ะ ต่อไปให้ถัก X ไป16หลักนะคะ พอถักครบแล้ว หลักถัดไปให้ถัก V ค่ะ ต่อไปถัก X 3 หลักค่ะ หลักถัดไปถัก V ค่ะ 3 หลักสุดท้ายนะคะ ถัก X ทั้ง 3 หลักเลยค่ะ ปิดแถวถัก C เลื่อนห่วงนะคะ ใครที่ไม่ต้องการแผ่นใหญ่มากนะคะ แบบพอดีกับแว่นเลยก็ให้ถักแค่ 5 แถวนะคะ ใครที่ต้องการใหญ่นิดนึงก็ถักเพิ่มอีก 1 แถวนะคะ ขึ้นแถวใหม่ถักโซ่ 1 ค่ะ 2 หลักแรกถัก X นะคะ 1
ความกรุณา ผมจึงมองกันต
2 แล้วก็หลักถัดไปถัก V ค่ะ หลักถัดไปถัก X ค่ะ แล้วก็ถัก X อีก 1 หลักค่ะ ต่อไปก็ถัก X ไป 16 หลักนะคะ ถักครบ 16 หลักแล้ว ถัก X 2 หลักค่ะ
不痛。
หลักถัดไปถัก V นะคะ แล้วก็ถัก X 4 หลักค่ะ หลักถัดไปถัก V ค่ะ ต่อไปถัก X อีก 4 หลักค่ะ 2 3 4 ครบ 4 แล้วถัก V ค่ะ หลักถัดไปนะคะ แล้วก็ถัก X 2 หลักค่ะ มาร์กไว้นะคะ ต่อไปถัก X ไป 16 หลักค่ะ ต่อไปถัก X 2 หลักค่ะ ครบ2หลักแล้ว หลักถัดไปถัก V ค่ะ หลักถัดไปถัก X 4 หลักค่ะ พอครบ4หลักแล้วถัก V ค่ะ ต่อไปถัก X 2 หลักค่ะ 1 2 แล้วก็ปิดแถวถักตีเลื่อนห่วงค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวที่เป็นหน้า เดี๋ยวเราจะตัดไหมนะคะ ให้ดึงไหมออกแบบนี้นะคะ เผื่อไว้นิดนึงค่ะ แล้วก็ตัดได้เลย ต่อไปเก็บปลายไหมนะคะ ใช้เข็มเก็บชิ้นงานค่ะ เราจะซ่อนปลายไหมไว้ด้านหลังของชิ้นงานนะคะ เก็บชิ้นงานเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาถักหูแล้วก็จมูกนะคะ เราจะกะหูโดยการพับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็กะระยะเอาเลยค่ะ ว่าเราอยากให้อยู่ในจุดไหนนะคะ มาร์กหลักให้ตรงกันนะคะ จะได้แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็ใช้ไหมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ 2 เส้นค่ะ แล้วก็ ถัก
那你
เกี่ยวไหมออกมาก่อนนะคะ
被罗斯吓到了。
เกี่ยวไหมออกมาก่อน แล้วก็ถักโซ่1ค่ะ โซ่1เสร็จปุ๊บ ถัก F ค่ะ พันไหม1ครั้ง จิ้มเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา จะได้3ห่วงบนโซ่แบบนี้นะคะ เราก็จะเกี่ยวลอดทีละ2ห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ อีกลอดเกี่ยวอีก1ครั้ง อันนี้คือ F ต่อไปถัก E ค่ะ พันไหม2ครั้ง จิ้มเข็มลงไปในหลักเดิมเลยที่เราถัก F นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ลอดผ่านทีละ2ห่วง แบบนี้เรียก E นะคะ มันจะดึงยากนิด เกี่ยวยากนิดนึงค่ะ 2เส้น หลักถัดไปถัก E ค่ะ เราจะถัก E ทั้งหมด3ครั้งค่ะ พอถักครบแล้วนะคะ ถักโซ่1 แล้วก็ถักสีเลื่อนห่วง ลงไปในหลัก เดิมนะคะ เกี่ยวไหมออกมา แล้วก็ ลอดผ่านห่วงแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ 1ข้าง ดึงปลายไหมค่ะ แล้วก็ตัดเลยนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ถักเหมือนกันเลยค่ะ ถักครบทั้งสองข้างแล้ว ให้เก็บปลายไหมตรงหูนะคะ ใช้เข็มเก็บชิ้นงานค่ะ จะเก็บเหมือนส่วนหน้าเลยนะคะ ก็คือซ่อนไหมไว้ด้านหลังค่ะ เก็บให้ครบหมดทุกเส้นนะคะ ส่วนสุดท้ายถักจมูกค่ะ ใช้สีขาว เราจะพาดไหมไว้บนนิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ แบบนี้พันขึ้นนิ้วชี้ แล้วก็พันวนที่นิ้วกลางหนึ่งรอบ เอานิ้วโป้งจับ เข็มเราใช้เบอร์ 5/0 นะคะ จิ้มเข็มลงไปในห่วงค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ถักโซ่3หลัก เราจะถัก F ทั้งหมด 12 หลักค่ะ พันไหม1ครั้ง จิ้มเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลดทีละ2ห่วงค่ะ มันจะมี3เส้นแบบนี้ ให้เราเกี่ยวปลดทีละ2ห่วง แบบนี้นะคะ อีก1หลัก หลักถัดไปพันไหมค่ะ จิ้มเข็มลงไปในห่วง เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลดทีละ2ห่วง เราจะถักแบบนี้ทั้งหมด 12 หลักนะคะ ถักครบ 12 หลักแล้วดึงปลายไหมค่ะ ปิดแถวถักสีเลื่อนห่วงนะคะ จิ้มเข็มลงไป เกี่ยวไหมออกมาแบบนี้ เราจิ้มเข็มลงไปในหลักแรกนะคะ ถักสีเลื่อนห่วง ดึงปลายไหมออกมาหน่อยแล้วก็ตัดเลยค่ะ แล้วก็ซ่อนปลายไหมด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ สามารถเอากาวร้อนติดได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ลูกตาตุ๊กตาไว้ตรงจมูก1เม็ดนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ